ท่านประธานที่เคารพ กับผมประยุทธ์ ศิริพานิช กรรมาธิการ ตามที่กลุ่ม ของพรรคเพื่อไทย ได้สงวนความเห็นในกรณี บัตรสองใบ คนละเบอร์ แล้วมาเป็นบัตรสองใบเบอร์เดียวกัน ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ก็มีคนกล่าวอ้างถึงรัฐธรรมนูญมาตรา 90 ซึ่งเราไม่ได้แก้ไข ในมาตรา 90 ของรัฐธรรมนูญบอกว่าพรรคการเมืองใดที่ส่งสมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้ว คำว่าสมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วตามมาตรา 90 ก็มีความ กังวลว่าคำว่าแล้วในที่นี้สสเขตจะต้องได้เบอร์ สำเร็จลุล่วงไป แล้วส่วนบัญชีรายชื่อก็อีกลักษณะหนึ่ง ท่านประธานครับ ผมเชื่อว่าท่านประธานเองก็มีประสบการณ์ในการเลือกตั้งมา ช้านาน ก่อนผมมาสองสมัย ผมก็อยู่ในวง วังวนของการเลือกตั้งมา ทั้งบัตรใบเดียวทั้งบัตร ที่จะเลือกตั้งแบบเขตเล็กเขตใหญ่สารพัด เราก็ผ่านพ้นกันมา ท่านประธานจะสังเกตเห็นจากการเลือกตั้งท้องถิ่น ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นกับนายกองค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่น วันเดียวกัน บัตรเสียมีค่อนข้างจะเยอะ ถ้าในกรณีที่เรามา มีการพัฒนาการในการเลือกตั้ง ท่านประธานครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 เป็นต้นมา เรามีสองแบบสสสองแบบแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และแบบบัญชีรายชื่อ เราก็ปฏิบัติกันมาค่อนข้างจะไม่มีปัญหา เพราะไม่เกิดความสับสน ถ้าบัตรสองใบคนละเบอร์ระหว่างพรรคกับ เขตเลือกตั้งแล้ว ท่านประธานหลับตานึกถึงเขตกรุงเทพมหานครในแบ่งเขตแม้แต่ถนนเดียวกันซีกซ้ายซีกขวา ก็คนละคน รถวิ่งกันไปวิ่งกันมาติดป้ายโฆษณาสับสนปนเปกันไปหมดประชาชนสับสน ทำให้เกิดการเลือกตั้ง แบบที่ไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควร ท่านประธานกับผมอยู่บ้านนอก เวลารถหาเสียงเวลารถช่วยหาเสียงมันอาจจะอยู่บ้าน เขตใดเขตหนึ่งวิ่งกันไปวิ่งกันมา สับสนกันไปหมดชาวบ้านสับสน ผมกราบเรียนท่านประธานว่าเรื่องยุ่งยากอะไรเพียงใดแค่ไหนนั้น ทางพรรคการเมืองสามารถที่จะทำได้ แต่ผมเห็นใจคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง มันจะเกิดความสับสนและประชาธิปไตยมันจะอยู่ยังไง ผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่า ถ้าในกรณีถ้าเรามีความเห็นตรงกันก็จะต้องแก้หลายจุด แต่ถ้าตรงกันว่าบัตรสองใบ เบอร์เดียวกันแล้วผมคิดว่าเราจะสามารถร่วมกันได้ ท่านประธานครับ ท่านหลับตานึกอีก คนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจัดการเลือกตั้ง คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง การพิมพ์บัตรเลือกตั้งจะต้องส่งไปยัง หน่วยเลือกตั้งเขตเลือกตั้ง แต่การพิมพ์บัตรจะต้องชะลอ บัตร แต่ละเขตแต่ละเขตแต่ละเขต แล้วแต่ละพรรคการเมือง ก็เกิดความสับสน ผมกราบเรียนท่านประธานว่าผมก็อยากจะร้องขอท่าน สมาชิกผู้มีเกียรติ สมาชิกรัฐสภา ช่วยกรุณา ล้างความสับสนนี้ให้กับประชาชนเถอะ ถือว่าเห็นแก่ประชาชนผู้มีสิทธิ์ที่เลือกตั้ง ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย ซึ่งอยู่ในมือของพี่น้องทั้งหลายอย่าให้เกิดความสับสนแล้วเราจะได้สมาชิกรัฐ